นายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย2สมัย ผู้นำเผด็จการทางทหาร ผู้ชื่นชอบลัทธิฟรานซิส และผู้คิดนโยบายรัฐนิยม อย่างมาลานำไทย ที่สร้างความน่าขบขัน สิ่งเหล่านี้คือภาพจำที่คนไทยส่วนใหญ่มีต่อจอมพลแปลกพิบูลสงคราม หรือป.พิบูลสงคราม แต่หนึ่งในสมาชิกคณะราษฎร ผู้นำการอภิวัตประเทศท่านนี้ ยังมีด้านที่คนไทยถูกบังคับให้ลืมไปหมดแล้ว จากการวาดภาพให้ท่านกลายเป็นตัวตลกในหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ ภาพที่ถูกลืมของจอมพลป.คือความเป็นนักปฏิวัติวัฒนธรรม ที่พยายามฉุดดึงสังคมไทยขึ้นมาจากวัฒนธรรมแบบศักดินาที่มองคนไม่เท่ากัน และพยายามทำให้ประเทศไทยเข้าสู่โลกอารยะ หลังจากที่จมอยู่ภายใต้ความล้าหลังของสังคมศักดินามาเป็นเวลานาน
ผมคิดว่าคุณูปการอย่างหนึ่งที่จอมป.ได้ทำก็คือการรักษาการปฏิวัติต่อไปโดยการทำสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติทางวัฒนธรรมนะครับ นโยบายหลายอย่างที่พวกเรายังจำกันได้ก็คือนโยบายรัฐนิยมนะครับ12 ฉบับนะครับผมคิดว่านโยบายเหล่านี้คือการพยายามสร้างความเป็นสมัยใหม่ให้กับสังคมไทยมันเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่เรียกว่าการสร้างชาติ จอมป.มองว่านะครับเมื่อระบอบเปลี่ยนแล้วก็ต้องสร้างชาติแบบใหม่ขึ้นมานะครับเราจะเห็นได้ว่าการพยายามปฏิวัติของประเทศต่างๆนั้นก็พยายามจะตัดขาดจากระบอบเดิมรวมทั้งคติความเชื่อและวัฒนธรรมแบบโบราณด้วยดังนั้นสิ่งที่จอมพลป.ทำก็คือการพยายามสร้างหรือว่ากำหนดแนวทางแบบใหม่ที่สอดคล้องกับสังคมใหม่ที่เป็นประชาธิปไตย
ในขณะเดียวกันจอมพลป.ที่ถูกป้ายภาพให้เป็นผู้นำเผด็จการฟรานซิสก็มีภาพที่ถูกลืม นั่นคือความเป็นนักประชาธิปไตย เพราะสิ่งที่จอมพลป.ยืนหยัดตลอดช่วงเวลาที่เป็นนายกรัฐมนตรี ก็คือระบอบรัฐสภาและการเลือกตั้ง แม้จะมีการเดินเกมการเมืองที่ต่อสู้กันถึงเลือดถึงเนื้อกับฝ่ายตรงข้ามหลายครั้ง
ข้อกล่าวหาที่มองว่าจอมพลป.นั้นเป็นผู้นำเผด็จการเนี่ยบางทีก็ อาจจะต้องมีข้อโต้แย้งนะครับถ้าเราทราบถึงเรื่องของการ ลงจากอำนาจของจอมพลป.ในช่วงปลายสงครามเนี่ยจอมพลป.แพ้โหวตในสภานะครับจอมพลป.เลือกลาออกจอมพลป.ไม่เลือกวิธีการยุบสภา แสดงว่าจอมพลป.นั้นยอมรับอำนาจของรัฐสภา นะครับแล้วก็มันอาจจะเป็นเรื่องปกติที่ช่วงสงครามโลกนั้นนะครับประเทศไหนๆก็ต้องการผู้นำที่มีความเด็ดขาดและเข้มแข็ง ซึ่งในช่วงสงครามเหล่านั้นทุกสังคมคงต้องการผู้นำที่มีความเด็ดขาดและเข้มแข็งพอสมควร แต่ในยุคจอมพลป.นั้นถ้าเรามองว่าเขาเป็นเผด็จการแต่สภายังทำหน้าที่อยู่นะครับสภายังทำหน้าที่อยู่ แล้วเขาก็ลงจากอำนาจด้วยการลงมติ ของสภาก็คือรัฐบาลแพ้ สภาในการผ่านกฎหมายเขายอมลาออก
จึงอาจพูดได้ว่าจอมพลป.เป็นบุคคลหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยที่มีความสลับซับซ้อนมากที่สุดอีกคนหนึ่ง มีความเป็นลูกผสมระหว่างนักการทหารและผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรม เป็นผู้นิยมลัทธิทหารนิยม แต่ก็เป็นนักประชาธิปไตยตัวยงคนหนึ่งเช่นกัน ที่สำคัญทั้งในสมัยที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีช่วงสงครามและหลังสงคราม จอมพลป.ได้ผลักดันโครงการตามหลัก 6 ประการของคณะราษฎรจำนวนมากให้สำเร็จลุล่วงลง ทำให้จอมพลป.เป็นบุคคลที่ยืนหยัดในการสานต่องานของคณะราษฎรอย่างไม่หยุดหย่อนคนหนึ่ง แต่ก็น่าเสียดายที่บั้นปลายชีวิตของจอมพลป.คือการต้องหลบหนีออกนอกประเทศ หลังถูกรัฐประหารโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ถึงกับต้องขายบ้านเพื่อนำไปเลี้ยงชีพในต่างแดน จนในที่สุดต้องเสียชีวิตลงณแผ่นดินอื่น กลับมาบ้านได้เพียงเถ้ากระดูกเท่านั้น
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่สังคมไทยควรจะ จดจำจอมพล ป.ก็คือ การทุ่มเททำงานเพื่อชาติ ผมคิดว่านี่คือลักษณะสำคัญของผู้นำที่มาจากคณะราษฎรเลย นะครับ ผู้นำหลายคนจากคณะราษฎรเนี่ย มุ่งทำงานเพื่ออุดมคติของเขา เมื่อเขาพ้นจากอำนาจไปในปี 2500 จอมพล ป.ต้องขายทรัพย์สินหลายอย่างเพื่อที่จะยังชีพต่อไปได้ ในญี่ปุ่น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าผู้นำสำคัญของคณะราษฎรที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นน่ะ เขามีชีวิตในอุดมคติของเขาคือการทำงานเพื่อชาติเพื่อสังคมตามอุดมคติที่เขาต้องการซึ่งแตกต่างไปจากผู้นำในช่วงหลังจากนั้น ซึ่งผู้นำจำนวนมากนั้นก็ได้ทำการทุจริตและคอร์รัปชัน นะครับ ดังนั้นผมจะเห็นได้ว่า แม้ว่าอาจารย์ปรีดีหรือว่าจอมพล ป.จะขัดแย้งกันทางการเมืองอย่างไรเนี่ยก็ไม่มีข้อกล่าวหาว่าทั้งสองฝ่ายนั้นทุจริตเลยอาจารย์ปรีดีก็ไม่เคยกล่าวหาว่าจอมพล ป.ทุจริตจอมพล ป.ก็ไม่เคยกล่าวหาว่าอาจารย์ปรีดีทุจริตเพราะทั้งสองฝ่ายต่างรู้ว่าทั้งคู่นั้นทำงานเพื่ออุดมคติของตนเพียงแต่ว่ามีความคิดที่แตกต่างกันมีนโยบายแตกต่างกันในบางช่วง
จึงอาจกล่าวได้ว่าจอมพลป.คือบุคคลหนึ่งที่มีคุณูปการต่อสังคมไทยอย่างมหาศาล เช่นเดียวกับคณะราษฎร ผู้นำการเปลี่ยนแปลงประเทศอีกหลายๆคน เพียงแต่พวกเขาได้ถูกทำให้ลืมด้านที่เป็นคุณูปการไปจนหมดสิ้น ซึ่งสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะอำนาจนอกระบบที่ท่านและคณะราษฎรอื่นๆ เคยสู้รบมาตั้งแต่สมัยการอภิวัฒน์สยามเมื่อ 81 ปีที่แล้ว และยังคงอยู่ยืนยง มีอำนาจและบารมีในปัจจุบันและคอยปกปิดซ่อนเร้นภาพจริงเหล่านี้เอาไว้นั่นเอง